เหล่าชายชาญแห่งกองทัพนักรบไทย ปืนใหญ่เกรียงไกรกึกก้องไปในปฐพี ด้วยจงรักภักดีทุกชีวีปฏิญาณ รบด้วยกันทหารปืนใหญ่ พลีชีพบูชาเพื่อรักษาธิปไตย ปืนใหญ่ทำลายศัตรูยับโดยฉับพลัน พวกเราล้อมหัวใจยัดเยียดตายให้กับมัน ยังมีทัน
สวัสดีทหารใหม่ทุกนาย ครูชื่อสิบเอกธีรสิทธิ์ มั่นใจภูมิ วันนี้เราจะมาทำการฝึกในท่ามือเปล่า ต่อไปจะให้ปฏิบัติในท่าหัน ทหารใหม่ เอา เอา ขวาง หัน หนึ่ง เอา ทหารใหม่ ซ้าย หนึ่ง สอง ทหารใหม่ กลับหลัง หัน หนึ่ง เอา ทหารใหม่ กลับหลัง หัน หนึ่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาชื่ออะไร
เริ่มฝึก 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 คัดกรองไข้และสีปัสสาวะใหม่ทั้งหมด
เพื่อนเป็นไรเพื่อน เพื่อนเป็นไรเพื่อน เพื่อนเป็นไรเพื่อน
ทหารใหม่ลงไป ประเมินความรู้สึกตัวของทหารใหม่ ทหารใหม่ชื่ออะไร ทหารใหม่ที่นี่ที่ไหน ทหารใหม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ทหารใหม่ไม่ได้สติ ขอเข้าไปด้วย ทหารใหม่ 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 อึ๊บ เตรียมเคลื่อนย้าย อึ๊บ ประเมินความรู้สึกตัวของทหารใหม่ ทหารใหม่ชื่ออะไร ทหารใหม่ที่นี่ที่ไหน ทหารใหม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ทหารใหม่ไม่ได้สติ ถอดเสื้อผ้า รีบเช็ดตัว พลิกด้านซ้าย หนึ่ง สอง พลิก เตรียมเคลื่อนย้าย สวัสดีครับ โทรจากหน่วยฝึกทหารใหม่ ปตอ 2002 มีทหารใหม่เป็นลม คาดว่าจะเป็นโรคลมร้อน ตอนนี้กำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้น จะส่งถึงโรงพยาบาลค่ายภายใน 5 นาที ขอให้ทางโรงพยาบาลเตรียมรับด้วยครับ ทหารใหม่ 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 ทหารใหม่ชื่ออะไร ทหารใหม่ชื่ออะไร ทหารใหม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ทหารใหม่ ที่นี่ที่ไหน ออกรถ
ทหารใหม่ เดี๋ยวครูจะให้เราเอาผ้าเช็ดหน้านะครับ ออกมาชุบน้ำแล้วก็เช็ดตัว ดื่มน้ำเพื่อระบายความร้อน เชิญครับ